ต่อจากบทที่แล้ว บทนี้จะกล่าวถึงกลุ่มคำสั่งที่มีเงื่อนไขการทำงานเสมือนวงจรอนุกรม และวงจรขนาน คำสั่ง AND มีชื่อฟังก์ชันว่า
Logical and.
คำสั่ง ANI มีชื่อฟังก์ชันว่า
And not.
คำสั่ง OR มีชื่อฟังก์ชันว่า
Logical or.
คำสั่ง ORI มีชื่อฟังก์ชันว่า
Or not.
อธิบายคำสั่ง คำสั่ง AND ลักษณะการทำงานจะทำหน้าที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิด สัญลักษณ์ เป็นรูปหน้าสัมผัสแบบเปิด ลักษณะการใช้งานในมุมมองของ
Ladder diagram.
จะอนุกรมกับคำสั่งก่อนหน้า จะใช้สำหรับควบคุม อุปกรณ์ X อุปกรณ์ Y อุปกรณ์ M อุปกรณ์ S อุปกรณ์ T อุปกรณ์ C ใช้ปุ่ม F5 สำหรับเรียกใช้งานในซอฟต์แวร์โปรแกรมมิ่ง
GX Developer.
คำสั่ง ANI ลักษณะการทำงานจะทำหน้าที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติปิด สัญลักษณ์ เป็นรูปหน้าสัมผัสแบบปิด ลักษณะการใช้งานในมุมมองของ
Ladder diagram.
จะอนุกรมกับคำสั่งก่อนหน้า จะใช้สำหรับควบคุม อุปกรณ์ X อุปกรณ์ Y อุปกรณ์ M อุปกรณ์ S อุปกรณ์ T อุปกรณ์ C ใช้ปุ่ม F6 สำหรับเรียกใช้งานในซอฟต์แวร์โปรแกรมมิ่ง คำสั่ง OR ลักษณะการทำงานจะทำหน้าที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิด สัญลักษณ์ เป็นรูปหน้าสัมผัสแบบเปิด ลักษณะการใช้งานในมุมมองของ
Ladder diagram.
จะขนานกับคำสั่งก่อนหน้า จะใช้สำหรับควบคุม อุปกรณ์ X อุปกรณ์ Y อุปกรณ์ M อุปกรณ์ S อุปกรณ์ T อุปกรณ์ C ใช้ปุ่ม F5 สำหรับเรียกใช้งานในซอฟต์แวร์โปรแกรมมิ่ง
GX Developer.
คำสั่ง ORI ลักษณะการทำงานจะทำหน้าที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติปิด สัญลักษณ์ เป็นรูปหน้าสัมผัสแบบปิด ลักษณะการใช้งานในมุมมองของ
Ladder diagram.
จะขนานกับคำสั่งก่อนหน้า จะใช้สำหรับควบคุม อุปกรณ์ X อุปกรณ์ Y อุปกรณ์ M อุปกรณ์ S อุปกรณ์ T อุปกรณ์ C ใช้ปุ่ม F6 สำหรับเรียกใช้งานในซอฟต์แวร์โปรแกรมมิ่ง
GX Developer.
รายละเอียดคำอธิบายอุปกรณ์สามารถย้อนดูได้ในบทที่ 1 อธิบายการใช้งานของคำสั่ง A N D และ A N I จากการเปรียบเทียบความแตกต่างของ
Instruction list, ladder diagram,
และ
circuit diagram.
จากแผนภาพนี้จะมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนที่ 1 จะอธิบายถึงการป้อนคำสั่ง A N D ส่วนที่ 2 จะอธิบายถึงการป้อนคำสั่ง A N I ส่วนที่ 3 จะอธิบายถึงการไหลผ่านของวงจรในรูปแบบอนุกรม รายละเอียด ส่วนที่ 1 คำสั่งบรรทัดที่ 0 LD x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 1 A N D x 0 0 1 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 2 คำสั่งบรรทัดที่ 0 L D x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 1 A N I x 0 0 1 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 3 คำสั่งบรรทัดที่ 0 L D I x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 1 A N I x 0 0 1 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมดังต่อไปนี้ จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟ Y 0 0 0 จะติดเพราะสวิตช์ปิดทั้งสองตัวเนื่องมาจากคำสั่ง LDI และ ANI ซึ่งเป็นคำสั่งแบบปกติปิดอยู่แล้ว ซึ่งมันจะไหลผ่านวงจรในรูปแบบอนุกรม อธิบายการใช้งานของคำสั่ง O R และ O R I จากการเปรียบเทียบความแตกต่างตามแผนภาพ อธิบายแยกออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 จะอธิบายถึงการป้อนคำสั่ง O R ส่วนที่ 2 จะอธิบายถึงการป้อนคำสั่ง O R I ส่วนที่ 3 จะอธิบายถึงการไหลผ่านของวงจรในรูปแบบขนาน ส่วนที่ 1 คำสั่งบรรทัดที่ 0 LD x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 1 O R x 0 0 1 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง ส่วนที่ 2 คำสั่งบรรทัดที่ 1 LD x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 1 O R I X 001 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 000 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟ Y 000 จะติดเพราะสวิตช์ S2 ปิด หรือ O R I X 001 เป็นปกติปิด ซึ่งจะเป็นลักษณะการทำงานของวงจรขนาน Input ตัวใดตัวหนึ่งทำงาน Output ก็จะทำงานตามไปด้วย เราสามารถใช้คำว่า หรือนิยามการทำงานของวงจรขนานได้ เช่น x 0 0 0 หรือ x 0 0 1 ทำงานแล้ว y 0 0 0 จะทำงานเป็นต้น ส่วนที่ 3 คำสั่งบรรทัดที่ 0 LDI x 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 1 O R I X 0 0 1 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง คำสั่งบรรทัดที่ 2 O U T Y 0 0 0 มีตำแหน่งในไดอะแกรมตามแผนภาพที่แสดง จะสังเกตได้ว่าหลอดไฟ Y 0 0 0 จะติดเพราะสวิตช์ปิดทั้งสองตัว เนื่องมาจากคำสั่ง LDI และ ORI ซึ่งเป็นคำสั่งแบบปกติปิดอยู่แล้ว x 0 0 0 หรือ x 0 0 1 ทำงานแล้ว จะทำให้ y 0 0 0 ทำงานตามไปด้วยนั่นเอง ในตัวอย่างการใช้งานเราจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างการป้อนแบบ
Instruction list.
และการป้อนแบบ
Ladder diagram.
เริ่มป้อนโปรแกรมพิมพ์ ld วรรค x 0 แล้วเปลี่ยนไปที่หน้าต่าง
Ladder diagram view.
นี่จะเป็น ladder ld x 0 0 0 พิมพ์ AND วรรค x 1 นี่จะเป็น ladder AND x 0 0 1 พิมพ์ O U T วรรค y 0 นี่จะเป็น ladder O U T y 0 0 0 พิมพ์ LDI วรรค x 0 นี่จะเป็น ladder LDI x 0 พิมพ์ ANI วรรค x 1 นี่จะเป็น ladder ANI x 1 พิมพ์ OUT วรรค y 1 นี่จะเป็น Ladder OUT Y001 พิมพ์ LD วรรค X0 นี่จะเป็น Ladder LD X000 พิมพ์ OR วรรค X1 นี่จะเป็น Ladder OR X001 พิมพ์ OUT วรรค Y2 นี่จะเป็น Ladder OUT Y002 พิมพ์ LDI วรรค X0 นี่จะเป็น Ladder LDI X0 พิมพ์ ORI วรรค X1 นี่จะเป็น Ladder ORI X1 พิมพ์ OUT วรรค Y3 นี่จะเป็น Ladder OUT Y003 อธิบายโดยรวมของไดอะแกรมทั้งหมด บรรทัดที่ 0 คำสั่ง LD x0 คำสั่ง AND x1 สิ้นสุดที่คำสั่ง OUT Y0 บรรทัดที่ 3 คำสั่ง LDI x0 คำสั่ง ANI x1 สิ้นสุดที่คำสั่ง OUT Y1 บรรทัดที่ 6 คำสั่ง LD x0 คำสั่ง OR x1 สิ้นสุดที่คำสั่ง OUT Y2 บรรทัดที่ 9 คำสั่ง LDI x0 คำสั่ง ORI x1 สิ้นสุดที่คำสั่ง OUT y3 อธิบายการทำงานของคำสั่ง สภาวะปกติหน้าสัมผัส Input x0 และ x1 ยังคงเปิดวงจร บรรทัดที่ 3 คำสั่ง LDI x0 และ ANI x1 ทำงาน ซึ่งเป็นผลให้ OUT y1 ทำงาน บรรทัดที่ 9 คำสั่ง LDI x0 และ ORI x1 ทำงาน ซึ่งเป็นผลให้ OUT y3 ทำงาน เมื่อเราปิดหน้าสัมผัส Input x0 บรรทัดที่ 0 LDX0 นั้นทำงาน และบรรทัดที่ 3 คำสั่ง LDI x1 ก็ทำงาน แต่ Output OUT y0 และ y1 จะยังไม่ทำงานเพราะยังไม่ครบวงจร บรรทัดที่ 6 คำสั่ง LDX0 ทำงาน ซึ่งเป็นผลให้ OUT y2 ทำงาน เพราะวงจรขนาน LDX0 หรือ ORX1 ตัวใดตัวหนึ่งทำงานแล้ว OUT y2 จะทำงานด้วย บรรทัดที่ 9 คำสั่ง ORI x1 ทำงาน ซึ่งเป็นผลให้ OUT y3 ทำงาน เพราะวงจรขนาน LDI x0 หรือ ORI x1 ตัวใดตัวหนึ่งทำงานแล้ว OUT y3 จะทำงานด้วย เมื่อเราปิดหน้าสัมผัส Input x0 และ x1 บรรทัดที่ 0 LDX0 และ ANDX1 ทำงานซึ่งจะตรงตามเงื่อนไขวงจรอนุกรม คือเมื่อ LDX0 และ ANDX1 ทำงานแล้วจะทำให้ Output OUT y0 ทำงานด้วย บรรทัดที่ 6 LDX0 กับ ORX1 ทำงานซึ่งจะตรงตามเงื่อนไขวงจรขนาน คือเมื่อ LDX0 หรือ ORX1 ทำงานแล้วจะทำให้ Output OUT y2 ทำงานด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง บทต่อไปเราจะนำเสนอเกี่ยวกับคำสั่ง AND และคำสั่ง ORB ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปของเรา และเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ